กลับมาอยู่กับเราเล่นเกมอีกครั้งครับอย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วจนแบบตั้งตัวไม่ถูกว่าจะต้องพูดเปิดคลิปว่าอะไรนะ <laughs> ต้องขออภัย มันก็เป็น ในโหมดสัญญาอิสระนะครับ Client 1 นะครับแล้วก็เป็น Free Order Act 3 นะครับด่านต่อมาจากที่เราเล่นในคราวที่แล้วนะครับก็คือ 3-2 นะครับด่านธุรกิจขาวสะอาดนะครับโอเค เราก็น่าจะต้องไปกันอย่างรวดเร็วครับ ขอสคริปต์เหมือนเดิมนะครับพยายามทำคลิปให้สั้นลงเดี๋ยวก่อนนะ มี 3-4 จุดยืนเนาะค่า2ตัว เป็น Stellar บนล่างนะครับเรา น่าจะต้องไปกันแบบ นี่เลย Enterprise นะครับ
멋진 상 차 림이네 요.
ใช้เป็น อับราฮัมด้วยนะครับแล้วก็ Enterprise อีกลำหนึ่งครับ
어 디 날아보실까?
โอเคก็น่าจะแค่นี้เลยครับ เปิดมาเราก็เดี๋ยวนะ น่าจะเอาอับราฮัมนะครับเดินลงมาตรงนี้ครับ ผมพยายาม <laughs> จะทำคลิปให้เร็วขึ้นนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า อาจจะต้องทำคลิปเสริมสำหรับเล่น เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นทั้งสอง quest หรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น quest เดียวที่ทำยากนะครับก็คือ quest เดี๋ยวแป๊บนึงครับเสียงดังจังเลย เสียงเนาะลดลงมาอีกหน่อย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคขอสักประมาณ30เนาะโอเคคราวที่แล้วเสียง100เนี่ยคือดังดังโคตรนะครับโอเคเสียงประมาณนี้หวังว่าจะไม่เบาเกินไปนะครับ คือด่านเนี่ยมันเริ่มจะยากแล้วผมไม่แน่ใจว่า ผมทำแบบผ่าน quest เดียวก็คือ quest จำกัดเวลานะ จำกัด turn นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะผ่านแบบเคลียร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าจุดเติมพลังงานของด่านเนี่ยแล้วจะเริ่มแบบยาก เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะรีบเข็นคลิปแบบเคลียร์ quest จำกัด turn ก่อนให้หมดแล้วถ้าเพื่อนๆ request ให้ทำอีกแบบหนึ่งผมจะได้ทำทันเพราะว่าผมว่าจะทำปุ๊บลงปั๊บเลยในวันเดียวนะครับให้ครบไปเลยนะ โอเคครับน่าจะเคลียร์ด่าน นี้ไปเรียบร้อยเคลียร์ ตัวนี้ไปครับตัวยาน Game Changer นะครับเลเวล105ครับ ก็ใช้ comp หลักกับยานอับราฮัมก็น่าจะชิลที่สุดแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าอีก2ลำที่เหลือจะลำบากกว่าหรือเปล่านะโอ้ไม่ได้ผ่านภายใน1นาทีด้วยนะครับ นี่ขนาดเป็นยานหลักนะครับ <laughs> ถ้าเป็นยานอื่นจะเละขนาดไหน โอเคอันนี้ก็ มาลง เดี๋ยวนะสลับที่กันอันนี้มาตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้มาตรงนี้โอเค ด่าน เดี๋ยว turn หน้าเราต้องเหยียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ โอเค รีบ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 นะครับกลัวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ โอเคพวกนั้นมันกระดึบอยู่กับที่แล้ว เราก็เอาอันนี้ เอาอันไหนดีล่ะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องลงไปตรงนู้นนะครับโอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะโอ้โอเคถูกแล้วถูกแล้ว ก็ต้องเป็นอันนี้อยู่ตรงนี้อ่ะ งงจังเลย โอเค อาจจะเป็นงี้นะครับ <laughs> ขออภัยนะแบบบางทีนึกด้วยความ คุยกับตัวเอง <laughs> แบบรีบนึกรีบทำนะครับกลัวแบบคลิปที่ยาวคราวที่แล้วอีกยาวเกือบ20 นาทีใครจะดูคลิปเราเนี่ยบ้าจริงนะครับ ไม่มีเวลาแม้แต่จะแนะนำตัวเองอ๋อก็ผม ชื่อคุณมาดอครับผมนะครับก็ดูแลเพจเราเล่นเกมอยู่กับ มิคาน่านะครับ ตัวมิคาน่าเนี่ยจะมาเป็นแบบ ตัวเหมือน VTuber นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว VTuber จากเกมการ์ดเกมหนึ่งเพราะฉะนั้น เขาก็จะไม่ได้เป็นแบบชื่อ VTuber เขาจะเรียกว่าอะไรนะเขาเป็น Messenger ครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่ามีโอกาสมาส่องช่องเราก็อาจจะเจอมิคาน่าครับซึ่งผมเนี่ยจะดูแลในด้านการเล่นเกมนะครับ <laughs> ก็จะไปแอบเล่นอย่างเดียวนะครับส่วนมิคาน่าเนี่ยจะมาดูเรื่อง community นะครับส่วนใหญ่จะดูเกี่ยวกับเกมการ์ด Eviden นะครับ โอเคEviden เนี่ยเป็นเกมการ์ดสัญชาติไทยนะครับผมก็เล่นอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็หาอะไรคุยไปเรื่อยนะขออภัย แล้วเราก็น่าจะ เดี๋ยวนะ อันนี้เราต้องลงไปตรงนู้น และอันนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ โอเคผมคิดว่าเป็นนี้แหละ นะฮะ โอ้คลิปนี้แบบไม่เกิน10 นาทีได้ไหมพยายามแล้ว <laughs> ผมจะพยายามให้มันเร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ เป็นคอมทหารนะครับกับยาน Enterprise นะครับก็เพิ่งมาตู้นี้เลยผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีหลายคนลองปั้นลองเอาไปลงแล้วแล้วก็เฟลกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ทุกคนเนี่ยเหมือนจะทำยานสำหรับดักทหารมาโดยเฉพาะนะ คือเป็นยานที่ตีทหารแรงขึ้นผมจำชื่อไม่ได้แต่มันโหดมากเลยอ่ะ ผมแบบเอาตัวอะไรไปลงนะที่เป็นทหารนี่คือเละเทะ แต่ว่า ต้องยอมรับว่าทหารตาแดงพวกนี้มันยังเอามาผ่าน quest โหดอยู่ดีครับเก่งมากนะครับ อย่างตัว ทหารตูดเนี่ยมัน สมมุติว่ามันมาสองคนมันตายไปคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะเลือดเต็มทันทีนะครับแล้วก็เพิ่มศักยภาพแบบแทบจะเทียบได้กับการมีอยู่ของสองคนเลยนะครับเรียกได้ว่าดีมากๆแล้วก็เซตทหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่ตีเร็วนะครับเพราะว่า skill ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งการตีอะไรเงี้ยครับก็จะได้ buff นู่นนี่นั่นนะครับโอเคจากนั้นนะครับก็เอา บาฮัมเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็จบ turn ทีนี้ turn หน้าเนี่ยจะเป็น turn สุดท้ายนะครับ โอเคครับมันเดินลงมาครับก็ ไม่เป็นไรครับมันจะเดินขึ้นหรือเดินลงก็เหมือนกันนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ ทหาร ตาแดงเนี่ย คือผมลืมชื่อหน่วยนะครับขออภัยเดี๋ยวคราวหลังจะไปท่องชื่อมาคือผมเนี่ยยังทำตัวพลโล่ไม่เสร็จนะครับผมเพิ่งจะ ทำพลปืนเสร็จวันนี้นะครับแล้วก็พล ตูดเสร็จเมื่อวานนะครับ แล้วคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะพลโล่เรียบร้อยคือพลโล่เนี่ยมัน97แล้วมั้งมัน XP มันไม่พอนะครับ เดี๋ยวจบนี้ต้องไปลงไปเล่นแล็กอีก <laughs> เล่นหลายเกมจัด <laughs> โอเคแต่ว่าผมจะพยายามทำคลิปของCLIENT 1เนี่ยให้ครบนะครับแล้วก็ ค่อยไปเล่นนะครับ ก็คือจะช่วยเพื่อนๆก่อนนะฮะ หลายคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งงมเนาะดูคลิปแล้วก็ เล่นตามจะได้ใช้ชีวิตอย่างรวดเร็วโอเคขึ้น turn ใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาอับราฮัมลงมาแล้วก็ โจมตีนะครับไปที่สเตลล่านะครับก็จะได้จุดที่1มาแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าคลิปที่ทางเราเล่นเกมทำเกี่ยวกับ Counter Side อะตอนนี้ ยังขอทำเคลียร์แค่ quest ยากอันเดียวแล้วกันนะครับก็คือ quest เนี่ยมันจะมาแบบ คู่กันเนาะมันจะมี2อันก็คือให้จัดการศัตรูทั้งหมดใช่ไหมโดยไม่มีใครพ่ายแพ้ไม่เคยตายมาก่อน กับอีกอันหนึ่งก็คือให้เคลียร์ภายในระยะเวลากำหนดนะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้จัดการทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทำได้ผมก็เลยจะ ทำแบบจำกัดเวลาให้เพื่อนๆก่อนโอ้โหนี่นัดเดียวตายเลยเหรอ พระเจ้าช่วยแรงจัดอ่ะโอ้โหระเบิด โอเค แต่ว่าผมเนี่ยพยายามทำคลิปให้เร็วนะครับให้จบคลิปภายในไม่กี่นาทีเผื่อว่าหลังจากเอาคลิปไปลงให้เพื่อนๆครบแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆ request ว่าขอให้ทำให้ดูแบบเคลียร์ทั้งหมดด้วยเผื่อว่าเคลียร์ทั้งหมดมันจะยากนะแล้วผมจะได้รีบวิ่งกลับมาทำอีกทีตอนนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวต่อคลิปต่อคลิปเนี่ยมันจะดูยาก มันยาวเกินไปนะครับมันจะแบบ ไม่ได้สำคัญสำหรับทุกคนอีกลำหนึ่งก็ตีขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะจบด่านพอดีนะครับ ผมคิดว่าส่วนใหญ่ไอ้เคลียร์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะ <laughs> บางทีอาจจะต้อง ใช้ความคิดนิดหนึ่ง ผมก็เลยรอดูกระแสตอบรับก่อนว่าผมจะต้อง ทำไหมนะครับ โอเค เผื่อใครสงสัยผมเล่นแล็กเป็นพีทอยู่โอดินนะครับ <laughs> อุ้ยโอ้โหเอเดลผมระเบิดตายไปเลยอ่ะ ไม่นะ โอเคโอเคได้อยู่นะครับ โอเคด่านนี้ก็น่าจะจบกันแค่เท่านี้ครับ กับด่านอะไรนะ3-3ป่ะหรือ2 <laughs> ขออภัยนะครับ นี่ฮะเคลียร์แล้ว เติมนะครับ3 turn พอดีพอดีนะครับแล้วเพื่อนๆก็ มาลงแยกอีกทีหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอีกด่านหนึ่งต่อละ ก็สำหรับเมื่อกี้ 3-2 นะครับด่าน 3-2 ก็ผ่านกันแต่เพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปหน้าครับโอเคสวัสดีครับ